ว้าวเราอยู่กับของเล่นกันอีกแล้วครับ แล้วเรามีของเล่นที่อยู่ด้านหลัง เป็นของเล่นใหม่ ก็คือเจ้าอะไรครับ เอ่ออีกัวนอนะครับ หรือ มันหน้าตาคล้ายกิ้งก่าหรืออีกัวน่า หรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับมันมีสีฟ้าแล้วก็สีเขียว เราได้สีเขียวมาเปิดสวิตช์ตรงนี้ โอ้ย นะครับ มันมีแลบลิ้นด้วยครับเพื่อนๆ เห็นไหม แลบลิ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นเจ้าไดโนเสาร์ชนถอย มีดนตรีด้วย นี่ก็เจ้าคิงคองมาเป็นคู่ มีเสียงมีไฟ ตาสีแดง นี่ก็คือเจ้าไดโนเสาร์ กินพืช แบคิโอซอรัส นี่ก็คือเจ้าสุนัข ปากเป็นสีแดง มีไฟด้านหลังด้วยครับ แล้วเจ้าตัวนี้ เป็นไดโนเสาร์เหมือนกัน ส่วนนี้ล่ะครับ ก็ไดโนเสาร์ครับ พ่นพิษได้ ส่วนสองตัวที่อยู่ด้านบนนี้คือวัว วัวแดนซ์ แล้วก็เจ้าสกอร์เปียน โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย